สบายดีพี่น้อง มื้อนี้เฮาสิพามาเบิ่งเนาะรถไถ Ford ทำงานอีกแล้ว นี่รถไถ Ford เพลาเดียวทุกคน มื้อนี้สิมาแปลงนาดุดนาเนาะ เอ่อนาสามไร่ สองหมื่นเจ็ดพัน บาท อยู่ลาวกับตีราคาเป็นเงินไทยเนาะทุกคน นี่มาเบิ่ง ปอดูคันนา คันไถนาเบิ่งทุกคนคันบักใหญ่หนึ่ง ไร่ที่หนึ่งแล้วแล้วเนาะ นี่พามาเบิ่งไร่นี่คน โอ้ ใหญ่ขนาด เบิ่ง ดินบักหินเนาะ อยู่เทิงมาเป็นดิน ผุยธรรมดาแต่ข้างล่างนี่ข้างลุ่มนี่เป็นดินไอ้บักหินดาน อันนี้แม่นไร่ที่สองนะคน ราคาบ่อนนี่แม่น สองหมื่นเจ็ดพัน บาทเนาะ สำหรับถ้าแล้วไร่นี่แล้วก็ยังอีกไร่หนึ่ง แล้วอีกไร่หนึ่งก็จบเนาะงานนี้ ก็ถามว่าคุ้มบ่ก็ บ่ปานใดเนาะคนเพราะว่าช่วงนี้ราคาน้ำมันก็แพงอ่า ช่วงนี้แม่นน้ำมันอยู่ลาวเนาะ น้ำมันในกระส่วนนี่ สำหรับใส่รถไถ Ford นี่ ลิตรหนึ่งตกอยู่ สิบห้าพัน กีบ ถ้าตีเป็นเงินไทยก็ลิตรหนึ่งประมาณ สี่สิบแปด บาท มองนี่แหละ อันนี้แม่นรถไถ Ford เฝ้าเดียวนะคน นี่เพิ่นกำลังไล่ดินมาอยู่ ซูเฟอร์กับซูเฟอร์ใหม่เนาะหากะเฮียนขับได้เดือนหนึ่ง อ่าเพิ่นก็ขับได้ดีอยู่เนาะ แล้วกำลังไล่ดินอยู่เฮียนไล่ดินเนาะ มีแต่ไร่ใหญ่ๆ สำหรับคันนี้เนาะแม่นกินน้ำมันมื้อละ สองพัน บาททุกคนคิดไรเอาอ่ะกินน้ำมันมื้อหนึ่ง สองพัน บาทสิตกอยู่เท่าไหร่เนาะ